สวัสดีครับ พบกันวันที่ 21 ธันวาคม 2564 นะครับ มาช่วงเย็น วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีบ่อพลาสติก แล้วเกิดปัญหานะครับ บ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่นะครับ ตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ แล้วบ่อมันรั่วขาดเป็นรูรั่วนะครับ แนะนำเพื่อนๆมาใช้บิวทินนะครับเขาเรียกว่าบิวทินเทปนะครับ สั่งมาจากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ วิธีการใช้ก็ให้น้ำมันลดระดับลงไปก่อนนะครับ เราสามารถตัด เลือกซื้อมาที่เป็นขนาดหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างมันจะ มีหน้าสัมผัสที่เยอะกว่า มันจะให้การกันน้ำได้ที่มากกว่านะครับ ประสิทธิภาพมันจะดีกว่า ขนาดหน้าแคบนะครับ ราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่าเราสามารถตัดแบ่งได้ครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กได้ ชิ้นใหญ่ก็แผลใหญ่ก็ ใช้ผืนใหญ่ได้เลย ตัดหน้ากว้างได้เลย นะครับ กันน้ำได้ครับผม ปิดจากด้านใน เป็น ถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น waterproof นะครับ waterproof tape อยู่ในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เรียกกัน built-in tape ผมทดลองใช้ ประมาณ 4 เดือนแล้วครับผม คุณภาพถือว่าดีนะครับ อันนี้ของผมมันเกิดจาก นกมาขโมยกินปลาแล้วมันจิกขอบ เป็นรูรั่วครับผม น้ำที่เติมมันก็ไม่เต็มสักทีหนึ่งแล้วมันก็มีปัญหา ส่วนมากจะเป็นระดับขอบ ข้างๆ พลาสติกแบบหนา แต่ว่ามันขาดแล้ว ตัวพื้นมันยังใช้ได้นะครับ มันขาดเป็นรูอย่างเงี้ย เราสามารถใช้บิวทินเทป มาซ่อมได้ครับ สะดวกดีครับผม อันนี้บ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่นะครับ เลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก หรือว่าจะเป็นบ่อแหนแดงก็ได้ครับ นะครับ บ่อแหนแดงนี่คือพลาสติกบางๆ อันนี้พื้นมันรั่วเหมือนกันครับผม ในบ่อเล็กที่ผมเลี้ยงไว้ กับพื้นเนี่ยมันมีเขียดมีอะไรมา ออกลูกแล้วมันก็มีนกมาจิก มันก็ขาดเหมือนเดิม นกกลางคืนนะครับ มันมาจิกกินเขียดแล้วมันทะลุขาด ข้างๆก็มี ซ่อมได้ครับผม ปิดง่ายอยู่เลย ใช้งานได้ดีครับผม บิวทินเทปนะครับ บางคนไม่รู้จักว่าจะซ่อมยังไงต้องรื้อทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ใช้บิวทินเทปนี่แปะยังใช้งานได้ดีอยู่ครับผม อาจจะลงทุนหน่อยแต่ว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้นานครับผม มีงานซ่อมก็เราไม่ต้องรื้อทั้งหมดมาปรับมาทำใหม่ไม่ต้องนี่ ไม่ต้องวุ่นวายก็คือสั่งมาพอมันแห้งแล้วเราก็ ใช้ผ้าเช็ด บริเวณรอบๆไม่ให้มีคราบดิน เช็ดแห้งแล้วก็แปะลงได้เลยทำความสะอาด แล้วก็แปะลงมันก็จะแล้วก็เติมน้ำใช้งานได้เลยครับผม นี่ครับ อันนี้ น้ำท่วมแล้วนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้ดีครับผมไม่เป็นไรครับ ระดับน้ำมันเคยผมก็สงสัยว่าทำไมระดับน้ำมันลดไปต่ำกว่านี้ พอมาสำรวจดูรอบมันมีรอยที่ขาด พอเราปิดแล้วเราก็เติมน้ำได้เลยครับมันก็อยู่ของมันปกติครับผม ไม่ต้องหงุดหงิดใจไม่ต้องซ่อมไม่ต้อง ปะร้อนอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้บิวทินเทปนะครับปิด จบเลยทีเดียว สะดวกครับผม ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เป็น แนวทางแก้ไขสำหรับคนที่ไม่ถนัดงานช่าง ผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันเอาอาศัยง่ายๆเลยว่าแก้ไขเฉพาะหน้าแล้วก็ใช้งานได้ครับผม จะรื้อบางทีปลามันก็ยังไม่โตอะไรอย่างเงี้ยถึงจะจับปลาทั้งบ่อปลาก็ยังไม่โตหรือว่าเราต้องการใช้งานยาวๆ ผ้าพลาสติกนี้มัน โดยคุณภาพคือมันอยู่ได้ 4-5 ปีแต่ว่าเพิ่งผ่านมาปีนึงแต่มีรอยรั่วอย่างเงี้ยจะแก้ไขยังไง ก็ใช้บิวทินเทปนะครับ สำหรับผมสะดวกที่สุด เป็นไอเดียเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ